The Eater สัปดาห์นี้พบกับ 3 สาวละอ่อนเมืองเหนือที่จะมาแข่งกันในเมนูเด็ดขนมจีนน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวมันเป็นเมนูประจำของหนู หนูคิดว่าจิ๊บจิ๊บ
มาเพื่อชนะค่ะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปฟินยกแก๊งค่ะ
ใครๆก็บอกว่าหนูกินเยอะ มาดูว่าแบบใครมันตัวจริงอะพี่
ที่ยุทธภูมิต๋องเหนือ Express
อร่อยจริงอร่อย
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยมาก
คุณผู้ชมนะครับสามารถกด subscribe กด Like กด Share นะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ช่องทางต่างๆ และคลิปทุกคลิปของเราด้านล่างนี้เลยนะ
ฝากติดตามรายการ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาแล้วครับ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กฮะลูกพี่ หน้าคุณสดชื่นนะ
อากาศสดชื่นอากาศมันดีสองฝนเพิ่งตกมาอากาศเย็นๆถ้าพูดถึงอากาศเย็นๆเนี่ยสองนึกถึงภาคอะไร
ก็ต้องภาคเหนือดิพี่
พูดถึงเหนือชอบเที่ยวใช่ไหม
ชอบเที่ยวพี่
เราชอบกินไหม
อาหารเหนือนี่อร่อยมาก
ชอบใช่ไหม
น้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มแคบหมูแกงฮังเล
โอ้โหดีนะที่ท่องมาเป๊ะ ไม่งั้นแล้วหลุดมาแบบไม่ใช่นี่ฮาเลยนะแล้วร้านที่เราจะพามาวันนี้เว้ยต้องบอกหนึ่งเขาชื่อว่าร้านต๋องเหนือ
ชื่อโดยตรงเลย
เขาบอกเลยว่าอาหารเหนือต๋องเหนือ
ยุทธภูมินี้ของเราชื่อร้านต๋องเหนือพี่แปลว่าวันนี้เนี่ยหรือว่าคุณผู้ชมที่ดูเราอยู่นะ The Eater เนี่ยไม่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือหากถ้าเกิดยังไม่ว่างถ้าเกิดคุณมีเวลาไปเที่ยวภาคเหนือก็ไปได้
ไปได้
แต่ถ้าเกิดแหมวันนี้เย็นนี้หลังเลิกงานอยากชวนเพื่อนๆมารับประทานอาหารเหนือมาที่ต๋องเหนือได้เลย
นี่เลยใกล้ๆด้วยสุขาภิบาล5
พี่พีทกับผมเนี่ยเรียกว่าไปร้านอาหารไปยุทธภูมิหลากหลาย แล้วก็เราเปลี่ยนยุทธภูมิทุกสัปดาห์
ใช่
คุณผู้ชมเนี่ยนะจะได้เห็นร้านอาหารที่เราเรียกว่าไปทานด้วยรีวิวด้วยแข่งขันด้วยพี่พีทผมเชื่อว่าตอนนี้อยากมีร้านอาหารหลายๆร้านเนี่ยเฮ้ยเขาอยากมา The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กของเราพี่
ไม่ยากเลยนะครับแค่คุณแบบเอางี้อยากให้เราไปร้านไหน ไม่ว่าจะอาหารเหนืออาหารใต้อาหารอีสานไม่ว่าจะเป็นซูชิโอมากาเสะ
อาหารญี่ปุ่นอาหารจีนอาหารฝรั่งเศส
ได้หมดทุกชนชาติหรืออยากให้เราไปที่ไหนเนี่ยแนะนำเข้ามาบอกได้ทางเพจนะครับผม
ครับผมโอเควันนี้สำหรับการแข่งขันจะเป็นไงผู้เข้าแข่งขันจะเป็นใครน่าสนใจมากทีเดียวแหละ
ไป
เฮ้ยทำไมตาหวานอีกแล้วอ่ะ
โอ้คุณมันไม่ใช่เพียงแค่ผมคุณเนี่ยตาคุณยิ้มเป็นขีดเดียวตลอดตั้งแต่แบบคุณมาเปิดพิธีไอ้เปิดเทปเนี้ยคุณแบบคุณเหมือนคุณมีความสุขเหมือนคุณรู้อะไร
ต้องบอกวันนี้เนี่ยเป็นยุทธภูมิที่ผมมีความสุขมากที่สุดเท่าที่เคยทำกับพี่มาเลยนะ
เพราะแว่
ว่า
ครับผม
ผู้เข้าแข่งขันของเราวันนี้เป็นสาวเหนือ
เพราะฉะนั้นยังไงฮะ
กินให้winแล้วฟินยกแก๊งไปเลยครับลูกพี่
ไปเลยครับรออะไรฮะ
และยุทธภูมิของเราในวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นร้านอาหารเหนือต้นตำรับแต้ๆเลยละเจ้า แต่เราไม่ได้อยู่ภาคเหนือกันหรอกนะครับ เพราะร้านต๋องเหนือ Express เขาอยู่ที่ถนนสุขาภิบาล 5 สายไหมกรุงเทพนี่เอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบการทานอาหารเหนือแท้ๆก็ไม่ควรพลาด เพราะร้านนี้เขาได้นำเอาสูตรอาหารเหนือแบบแท้ๆรังสรรค์ออกมาเป็นเมนูที่แสนจะน่ากินออกมาให้ลูกค้าทุกคนได้กินและให้ feel เหมือนกับว่ากินที่เชียงใหม่ยังไงอย่างนั้น และเห็นว่ายังมีเมนูเด็ดประจำภาคเหนืออีกมากมายเลยล่ะครับคุณผู้ชม และจะเป็นเมนูอะไรกันบ้าง เราไปคุยกับคุณเอกเจ้าของร้านกันดีกว่าครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กฮะพาคุณผู้ชมเข้ามาในยุทธภูมินี้ของเราเลยกับต๋องเหนือนะฮะและคุณเอกเจ้าของร้านรอต้อนรับเราอยู่แล้วครับสวัสดีครับพี่เอกครับ
เอาพี่เอกครับพี่เอกสวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับเป็นไงเราต้องมาลองชิม
ได้เลยพี่พีท
โอ้โหพอจะได้กินลิ้นพันเลย
แม่ คุณหิว
อันนี้ออเดิร์ฟเมืองหนีไม่ได้ต้องชิมไส้อั่ว
ฮะ โอเค
ไส้อั่วครับ
เอ้ยสอง
พี่พีทจัดไป
ลองกินเลย
โอเค
ลองนะไส้อั่วนะ
พี่เอกครับระหว่างที่สองพี่พีททานอยู่ในสองขออนุญาตถามเรื่องของเสน่ห์ของอาหารเหนือในความคิดของพี่เอกหน่อยว่ามันมีเสน่ห์ยังไงครับ
เสน่ห์ก็คือพวกสมุนไพรครับแล้วก็อาหารเนี่ยส่วนมากจะปรุงยากมากต้องพิถีพิถันขั้นตอนในการทำจะเยอะมากกว่าปกติครับ
อืม
จริงๆการทำอาหารเหนืออย่างที่พี่เอกบอกแหละว่ามันไม่
ถึงจะ
คือบางทีอ่ะทำอ่ะอาจจะไม่ได้ยากมากแต่ทำให้อร่อยยาก
เออจริงพี่
ใช่
อันนี้คือเสน่ห์ของเราอร่อยนะ
อืม
นุ่มนะ
ไส้อั่ว
แล้วหอมด้วยนะ
โหอร่อยมากเลยอ่ะพี่ อือหือมันแค่ออเดิร์ฟเมืองหมูยอ
อันนี้ ลอง
จริง
เนื้อขาวมากเลยอ่ะพี่เอก
เนื้อขาวเหมือนผิวพรรณ
ๆจริงๆมัน จิ้มกับอันนี้ก็ได้นะครับ
เออ
อันไหนครับน้ำจิ้ม
ได้ทั้งสองอย่างเลยครับ
เดี๋ยวเราใส่
อันนี้น้ำพริกหนุ่มกับน้ำพริกอ่อง
จะเอาเผ็ด จะชอบเผ็ดๆก็พริกหนุ่มเลย
อ่
ผมเอา
จะ
า
เผ็ดๆเลยครับผม
แซ่บเลยครับ
ครับผม
นี่น้ำพริกหนุ่มครับน้ำพริกหนุ่มครับ
จิ้มเลยครับจะไป
นี่น้ำพริกอ่องใช่ไหมครับพี่
สีแดงอ่องครับใช่
ใช่ไหมฮะ โอเคขออนุญาตนะพี่นะ
จะ
นี่น้ำพริกหนุ่ม
หวานมะเขือเทศหน่อยเปรี้ยวๆนิดนึง
อ่า
โทษนะครับขอใช้มือนะฮะ
ใช้มือจกเลยครับ
อือหือ
นะฮะนี่นะครับวิธีการกินที่ถูกต้องนะครับคือต้องจกเนี่ยครับ
นี่ฮะ
สุดยอดว่ะพี่พีท
นี่มันจะเป็นแบบนี้แล้วกินเข้าไปฮะ
คุณสองลอง เป็นไงครับ
สุดยอด
พี่เอกสอนผมทานหน่อยพี่พีทเขาคล่องแล้ว
อ่า เหมือนกันเลย
ยังไง
นี่เอาการปั้นข้าวเหนียวใส่เลย
ปั้นข้าวเหนียวเลย
อืมโอเค
เฮ้ยอร่อยมาก
แล้วจกลงไปครับ จกใหญ่ๆเลยครับ
ต้องการเลยพี่
ลองเอาแล้วจกตัวใหญ่จะจกกินอย่างเงี้ยเลย
จกใหญ่ๆเลยครับ นั่นแหละครับเนี่ยนะครับ
อือหือ
ให้กินกระดองมานะแล้วตรงนั้นเก็บไว้พี่
นั่นแหละครับ
ว้า
ให้กินกระดอง เนี่ย
อืม
อือหื
มันจะมันเค็มเค็ม
อ
อร่อยอ่ะ
ยอดเยี่ยมเลยอ่ะคุณผู้ชม
อ่า
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
อ่องปู
อ่องปูครับ
อ่องปูอ่องปู
อ่องปู
ครับ
เนื้อไซส์กำลังแบบว่าถือกำลังพอดี
ครับเป็นปูดำบ้านเราอะครับ
ปูดำ
อ่า
ใช่กระดองมันนะครับ
อร่อยมากนะ มันจะมันหอมหอมแต่กินข้าวเหนียวอร่อยสุดนะเพราะข้าวเหนียวมันจะร้อนๆนุ่มๆ
ใช่
โหพี่พีชรีวิวได้ตรงเป๊ะเลยอ่ะเอาจริงๆไม่เคยกินนี่ครั้งแรกเพิ่งเคยกินครั้งแรก
จริงป่ะ คือ
คนเหนือนะคนเหนือ
ใช่
เออที่บ้านหมาม่าทำให้กินแต่แกงอังเลหมูสามชั้น
จริงป่ะแต่อันเนี้ยไปเหนือนี่คือพี่สั่งเลยนะแต่
นะตัวเลยหนาขนาดนี้
ใช่
โชคดีมากที่บางทีร้านอาหารเหนือบางร้านเลยนะที่เราเคยทานที่กรุงเทพเนี่ยบางทีไม่มีนะซองไม่มีแต่ว่าเนี่ยมี
ไม่มี จะบอกพี่พีชอย่างนี้ว่าภายในร้านเนี่ยเท่าที่สองสังเกตนะพี่เอก
ฮะ
ครับ
มีหลายเมนูที่สองรู้สึกว่าที่ร้านอาหารเหนือที่อื่นนี่ไม่มี
อืม
ใช่ครับ
และสองไม่เคยเห็น
อืม
มีอันนึงขออนุญาตพูดถึงคั่วโฮะพี่เอกเล่าให้ฟังหน่อยว่าเมนูนี้มันคืออะไร
เอา
มันจะเป็นการรวมเอาผักหลายๆชนิดนะครับเมื่อก่อนนะครับที่อยู่ในตู้เย็นที่เราเหลือหรือยังไม่ได้ทาน
ครับ เหลือไว้อันนี้ต้องบอกไว้
อืม
แล้วตอนเช้าใช่แล้วตอนเช้าเราก็เอาในตู้เย็นเนี่ยมาทำมีทั้งวุ้นเส้นทั้งหมูทั้งผักออกมาแล้วก็เอามาคั่วอีกที
เมื่อก่อนนะการทำ อืม
ฮะ
ก็จะได้อีกมื้อหนึ่ง
ครับ
แต่จริงๆแล้วมื้อนี้ต้องลองดูครับอร่อยมากผมก็ชอบมากครับ
ครับผมโอ้โหกลายเป็นอร่อยเฉยนะ
เดี๋ยวลองแคบหมูที่นี่ก่อนนะแคบหมูมีมันนะผมเป็นคนชอบส่วนตัวนะ
ใช่ เอา ได้ แคบหมูอันนี้จิ้มก็ได้ครับ
โอ้โห
อ่าจกเรียกว่าจกดีกว่าครับ
เอากินเลยขอ จก
จกเลยครับ
นิดนึงครับนิดนึง
ใช้ช้อนแล้วก็จกไปเลยครับ
กินแบบน้ำพริกแบบ
อย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับ
ต้องเยอะๆหน่อยครับอันนี้น้อยไป
โอ้โห
อย่างเงี้ยนะครับ
นี่ต้องบอกว่าน้ำพริกอ่องที่นี่นะทุกคนจะบอกสองจะบอกว่าที่สองชอบคือไม่หวานมากคือเป็นคนไม่ค่อยทานหวาน
อย่างนี้นะครับ มันจะเปรี้ยวติดนิดนึงติด
เออมันจะเปรี้ยวแล้วก็มีเค็มๆหน่อย
มันจะเปรี้ยวของมะเขือเทศ
ใช่ใช่
รู้แต่น้ำพริกหนุ่มก็อร่อยนะเผ็ดกำลังดีไม่ได้มากขนาดนั้นนะ
นะ ถ้าชอบเผ็ดนะ ใช่
หรือผมกินเผ็ดก็ไม่รู้นะแต่อร่อยมาก
ดีมากเลยข้าวเหนียวมา
อ่า
อารมณ์เหมือนเราเข้าป่าเล่นแบบละครจักรวงศ์อ่ะแล้วก็ต้องห่อข้าวเหนียวแบบไปกินระหว่างทางเวลาหิวอ่ะนะแต่เข้าป่าแล้วหลงป่าทุกคนมานั่งล้อมกันเนอะกินข้าวเหนียวกันนะ
ขาดไม่ได้
ครับ
ลาบเหนือ ลาบเหนือนี่คือมีเสน่ห์บางคนนี่ถ้าบางคนหลายๆคนกินแล้วจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงแต่ลาบเหนือนี่ไม่เหมือนกับลาบอีสานลาบอีสานมันจะออกเปรี้ยว
ครับ อืม
ถูกป่ะมีข้าวคั่วหอมแต่ถ้าเกิดเป็นลาบเหนือมันจะหอมมะแขวน
ใช่ครับ
เนี่ยมันคือสิ่งแบบ
ครับ
เออ
อันนี้คือลาบหมูก่อนลาบหมูคั่วก่อนอันเรามาลอง
ลาบหมูคั่วครับผม
สองลองก่อนให้สองลองให้สองลองอ่ะ
ขออนุญาตครับพี่
อันนี้ลาบหมูคั่วสองต้องลอง
คืออย่างที่พี่พีทบอกว่าลาบเหนือกับลาบอีสานเนี่ยความแตกต่างเท่าที่สองเห็นด้วยตาเปล่านี่คือลาบเหนือเนี่ยเขาค่อนข้างจะแห้ง
อ่ะ
ค่อนข้างแห้งกว่าลาบทางอีสานลาบอีสานนี่น้ำก็จะเยอะกว่า
อ่ะ ใช่แต่ว่ารสชาติมันจะไม่ได้เปรี้ยวแต่มันจะออกหอมมะแขวน
ดูสิ
มันใช้การคั่วครับมันเลยแห้ง
ลอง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 
ใช่
ปลายคำใหญ่ๆครับคุณผู้ชม
ปึ๊บ
หอมอ่ะ เนี่ยคือเสน่ห์ของลาบเหนือมันหอมสมุนไพรข้างในอะ
สมุนไพร สมุนไพรโดดเด่นมากนะพี่พีทคุณผู้ชม
signature
ถ้าหมูเลยอยากให้ลอง
เดี๋ยวผมขอลองลาบควายครับ
เอานี่
ควายครับ
โอ้โห
อ่า
ลองนะฮะลองนะฮะ
ร้อนๆเลย ร้อนๆเลย
สอง อันนี้แต่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ครับ
มันหอมกว่าหมูเยอะเลย
สองขออนุญาต
เฮ้ยต่อต้องจิบมันหอมกว่าหมูเยอะเพราะว่าเครื่องสมุนไพรอ่ะมันเยอะมาก
สองขออนุญาตนะ ครับครับขอบคุณครับพี่เอกครับ
แล้วไม่มีกลิ่นสาบเลยไม่มีเลยเว้ยสอง
ครับ ไป
ไม่มีจริงไม่มีจริง มันหอมกว่าอ่ะดูกลิ่นสมุนไพรเขาดิ
อือหือ
หอมป่ะ
โดดเด่นขึ้นมาเลยพี่
คือเนื้อมันจะมองเข้มเพราะว่ากลิ่นสมุนไพรอ่ะมันหอมมากๆอันนี้ส่วนตัวนะครับ
อือหือ
แล้วด้วยความเนื้อมันหวาน
มันหวานเนื้อมันหวานแบบโหดีอ่ะ
ใช่
เขามีความ texture แบบว่าหนึบหนึบกว่าเนื้อวัวหน่อยนะใช่ไหมพี่เอกเนาะ
มันจะมองมันจะหนึบกว่า
ใช่ครับ
อืมหนึบหนึบกว่า
โหแล้วพอกินอย่างเงี้ยไปใช่ป่ะแล้วตบด้วยอ่องปูชุบข้าวเหนียว
อือหือ
ลองข้าวเหนียวจกเลยครับ แน่จกเลยครับ
นิดหนึ่งครับจิ้มจิ้มหน่อย
นี่ครับ จับ เอานิ้ว
พี่ผมขออนุญาตอย่างเดียวได้ไหมพี่
อันนี้พี่
ครับ
ผมไม่สัมภาษณ์แล้วพี่ผมไม่กินแล้วพูด
กินแล้ว
ล้อเล่นล้อเล่น
ครับ
ดีเลย
นะ
ดีเลยนะ
แม่แต่ละเมนูนี่น่ากินทุกอย่างเลยครับคุณผู้ชม พอเห็นแบบนี้ก็อดใจอยากกินอาหารเหนือไม่ไหว เพราะเท่าที่เห็นเนี่ยมีเมนูมากมายเต็มโต๊ะไปหมด ถ้าใครอยากจะลิ้มลองรสชาติอาหารเหนือแบบแต๊ๆเนี่ยลองไปทานกันได้เลยครับ แต่ถึงเมนูจะเยอะขนาดไหน แต่เวลาในเบรกนี้เราไม่พอแล้วครับงั้นไปดูกันต่อช่วงหน้ากันว่าแต่ละเมนูเนี่ยน่ากินแค่ไหน
ใบพายชิ้นเบ้อเร่อเลยครับ
ใบพาย
ผมจะสั่งโชว์คุณผู้ชม
ใบพายไปหมดแล้ว
ใบพายพีช อร่อยจริงอร่อย
อร่อยอร่อยมากพี่เอก
อร่อยมาก